สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาแจกรหัสไก่ตันกันนะครับ รหัสไก่ตันตัวนี้มีฮาคิสังเกต วี หนึ่ง <coughs> ฮาคิสีดำ ผมไม่รู้ว่ามีสีอื่นหรือเปล่า แล้วนะอย่างนี้มีโซด้วย มีมากอสมาหกร้อยใช้ได้ทุก skill มาตัน skill สวยมาก อันนี้คือไก่ตันหมัดก๊อตทิวแม่งนะ แล้วก็มีผลพระด้วยนะครับ มีดาบด้วยนะครับ รหัสนี้ผมซื้อมาราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ลูกมาดูไอเทมกันนะครับ มีดาบยามะ แชง ชุชุติจะ ไม่มี แล้วก็มีผ้าคลุมคาดาวกุเระมีผ้าพันคอสามอันนะครับ เย่มีหมวกด้วยอ่าแล้วก็มีผลเพลงด้วยครับ โอ้โห หกสิบเก้า บาททุกคนแปลว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ มีผลเพลงอยู่ในคลังอ่ะโอ้ถ้าเกิดเราไปขายนะได้เป็นร้อยอ่ะทุกคน คนอื่นก็มีมีกระจกครับ พร้อมทำเผา วี สี่ โอ้ว้าวว้าวว้าวเท่เกินโอ้ลืมบอกนะครับ มี fragment อยู่แสนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเงินอยู่สี่ล้านเก้านะครับ อ่า ไก่ตันหกสิบเก้าบาทก็มีประมาณนี้นะครับ อืม คลิปนี้ผมขอห้าสิบหยอกหยอกคลิปนี้ขอสิบใจ เดี๋ยวผมจะมาแจกรหัสนี้นะครับ ถ้าเกิดครบสิบใจปุ๊บผมวางลิงก์เลย บายค่ะบุย <laughs> บายนะครับทุกคน